จังหวัดอ่างทอง ขอเชิญเที่ยวชม งานเกษตรและของดีเมืองอ่างทอง ประจำปี 2567 พบกับกิจกรรมไฮไลท์ภายในงาน โก้เก๋วัฒนธรรม สัมผัสเครื่องจักสานหนังใหญ่การละเล่นต่างๆ และงานศิลปะจากช่างฝีมือในชุมชน โก้เกษตรไฉไลชมการประกวดไก่พื้นเมือง ร่วมรับฟังการเสวนา จุดประกายสินค้า GI อ่างทองช็อปสินค้าเกษตรโอท็อปจากผู้ผลิตและเกษตรกรตัวจริง โก้ของกินถิ่นสามโก้ ชมการสาธิตการทำอาหารพื้นบ้าน และลิ้มลองของกินของอร่อย พร้อมช็อปออนไลน์ผ่านไลฟ์โปรโมชั่นจัดเต็ม และกิจกรรมสร้างสีสัน การแสดงดนตรีศิลปะวัฒนธรรมบนเวทีตลอดงาน ห้ามพลาด งานเกษตรและของดีเมืองอ่างทอง พบกัน 30 สิงหาคม ถึง 1 กันยายน 2567 ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ณ วัดสามโก้ อำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง